เผยบ้านไม่เห็นต้องอายอยู่ที่นี่แม้เคยเป็นภรรยานอกสมรส นักแสดงคุณภาพของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนค่ะสำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างกบสุวนันท์ปุณณกันต์ที่ใครๆหลายคนต่างยกฉายาให้ว่าเป็นนางเอกขวัญใจประชาชนให้ แล้วก็สมฉายาที่ได้ค่ะ เพราะแม้เวลานี้จะมีผลงานละครน้อยลง เพราะต้องทำหน้าที่ศรีภรรยาและแม่ของลูก แต่ภาพของนางเอกสาวเจ้าบทบาทยังคงอยู่ในใจของคอละครตลอดกาลเลยล่ะค่ะ คู่บางคู่นะคะก็มีการจูงมือเข้าพิธีแต่งงาน มีการจดทะเบียนสมรส แต่ก็มีอีกหลายคู่ที่เข้าพิธีแต่งงาน แต่ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสค่ะ เพียงเพื่อแค่กระดาษใบเดียว ซึ่งไม่ได้เป็นสิ่งการันตีเลยว่าความรักที่มีอยู่นั้นจะมั่นคงค่ะสำหรับดาราสาวเจ้าบทบาทอย่างกบสุวนันท์นะคะ ที่แต่งงานกับดาราหนุ่มดนุพรปุณณกันต์ซึ่งที่ตอนหลังเบนเข็มไปเล่นการเมืองเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ทั้งคู่นั้นมีลูกด้วยกันถึงสองคนสำหรับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่จดทะเบียนสมรสหลายๆคนก็น่าจะสงสัยนะคะว่าเหตุผลในเรื่องนี้ที่เป็นเพราะว่าฝ่ายชายเล่นการเมือง แต่งานนี้หนุ่มรู้บอกว่าผมกับน้องกบตกลงกันตั้งแต่ช่วงก่อนแต่งงานแล้วครับว่าจะไม่มีการจดทะเบียนสมรสก่อน ไม่ได้มีสาเหตุว่าเพราะว่าเป็นผมที่จะเข้ามาเล่นการเมืองเลยไม่จดทะเบียนสมรสเพื่อแยกทรัพย์สินอะไร อาจจะเป็นเพราะเราเชื่อหมอดูมากไปหน่อย ว่าจดไปแล้วอาจจะไม่ดี หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้จับมือฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันเป็นระยะเวลาสิบปีค่ะ ซึ่งทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมา ตอนนี้ก็ได้จดทะเบียนสมรสเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับซื้อบ้านหลังโตด้วยน้ำพักน้ำแรง เป็นของขวัญและเป็นสมบัติให้กับลูกสาวและลูกชาย อย่างน้องณดาและณดลค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าใหญ่โตสมฐานะ และดูอบอุ่นมากๆ เพราะว่าภายนอกตกแต่งล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ มีสระว่ายน้ำให้ลูกๆได้เล่นค่ะ และภายในนั้นยังตกแต่งอย่างเรียบหรู ตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวที่มีทั้งลูกหญิงและก็ลูกชาย เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยล่ะค่ะ